มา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 
รันดอก่อนดิ
ได้ได้ได้
ไม่พี่อ่ะต้องรีบมาเลย
นี่ไงตามไปอยู่
พี่ครับก๋วยเตี๋ยวผมได้ยังเนี่ยผมหิวแล้วเนี่ย ใจเย็นดิสุดผอมคิวมันเยอะ พี่ปอง
ว่าไงน้อง
มีอะไรกินก่อนไหมเนี่ยผมไม่ไหวละ
นี่เลยน้อง Taokaenoi สาหร่ายย่างสไตล์ญี่ปุ่น big roll เอารสไหนน้องเลือกเลย
Taokaenoi สาหร่ายม้วนย่างสไตล์ญี่ปุ่น เหมาะสำหรับสายเกม หิวเวลาไหนก็อร่อยได้ไม่รู้สึกผิด Taokaenoi กินตอนเล่นเกมได้ ขนมที่กินตอนไหนก็ได้ พกพาสะดวกสุดๆ เข้ากันกับสไตล์นักแข่งเวอร์ และแม้แต่เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกม ก็สามารถลงแรงได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เสียดาวแน่นอน และยังพกง่ายไปได้ทุกที่ แม้วันที่มีแข่งก็ยังพกมาทานระหว่างพักได้ครับ และตอนนี้มีกิจกรรมสุดพิเศษจากทาง Taokaenoi แจกของรางวัล Exclusive Art Toy Taokaenoi พร้อมทั้งลายเซ็นจากนักกีฬาทีม RoV 1คน กิจกรรมละ 5 รางวัล รางวัลละ 1 ตัว มูลค่า 390 บาท สำหรับแจกเท่านั้น เพื่อนๆ สามารถติดตามวิธีการร่วมเล่นกิจกรรมได้ที่หน้าเพจ Buriram United Esports ได้เลย ช้าหมดอดได้ art toy พร้อมลายเซ็นสุด limited ของรางวัลมีจำนวนจำกัด ก่อนจบคลิปนี้มี special code ส่วนลดส่วนพิเศษ ไม่ต้องออกไปซื้อให้ร้อนเหงื่อแตก เพราะสินค้าจะมาส่งถึงหน้าบ้านเลย สามารถใช้ได้ใน Shopee โค้ดนี้สามารถใช้ได้แค่ 7 วันเท่านั้นนะ